ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllAboutGame ทุกเรื่องเกมลงไว้ที่นี่นะครับผม แล้ววันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแบร์ครับก็จะมาแข่งม้ากันนะครับ ในเกม Uma Musume นะครับ ซึ่งเกมเนี่ยก็จะเป็นเหมือน สาวน้อยนะครับ มาเป็นตัวแทนของการแข่งม้านะครับ
15番
ในวันนี้ก็จะเป็นโหมด ท้าดวลนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยจะใช้ แม็คควีนนะครับ เป็นสาวผมม่วงนะครับผม ในการเจอกับเทโอนะครับ อันนี้ก็เป็นสนามแข่งในตำนานนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะแปะค่า status กับพวกการ์ดฝึกอะไรไว้แล้วกันสำหรับ แม็คควีนนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้นะครับผม
空の下行われる東京レース場。
อันนี้ผู้บรรยายก็บรรยายคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมเอามาใช้แข่งนะครับ ก็มีนามว่าแม็คควีน ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเทโอนะครับ ซึ่งสองคนเนี่ยจะต้องดวลกันให้ได้ที่หนึ่งนะครับผม เอาแบบว่าให้ชนะให้ได้นะครับ เริ่มแล้วนะครับผม
綺麗なスタートを切りました。
บรรยากาศก็เหมือนสนามม้าปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากม้าเป็นสาวๆนะครับผม
1番人気メジロマックイーン。さあ、花に立ったのは
ข้างล่างเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับ ของผมก็เลือกมุมกล้องที่2ก่อนนะครับ เพื่อตามส่องแม็คควีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่4นะครับ แต่เห็นเมื่อกี้เหมือนมีปาดเหงื่อนิดนึงนะเนี่ย
単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を
ครับตอนนี้ ไล่ตามเทโออยู่นะครับผม เอาหล่นไปอยู่ที่6สั้น
その後ろに6番、後から13番、内の方から
ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ
12番、1馬身差、7番、14番、並びかけてきた。内で9番、18番、
ตอนนี้อยู่ที่6อยู่นะครับ โดนบังนะครับ
ミホノブルボン。順位を振り返って
มองไม่เห็นนะครับตอนนี้
ミホノブルボン続きました。アイネスフージ3番手。
อันนี้ผมปรับเป็นมุมกล้องแบบที่1ละก็คือมองภาพรวมในสนามนะครับเอา ตอนนี้อยู่ที่3แล้วนะครับสำหรับแม็คควีนนะครับผม
12番、1馬身離れて
น่าจะเบียดกับเทโออยู่นะครับตอนนี้
11番、少し離れて18番、
เอาแซงไปแล้วนะครับผมเทโออยู่ข้างหลังแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องมุ่งไปสู่ที่1นะครับ
5番並びかけてきた。
ข้างบนก็เป็นแถบนะครับ จะใกล้จะเข้าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม
大欅を越え4コーナーへ。
ติดคัดอินนะครับ
時が来ました。参ります。
ครับคัดอินนี้ก็เหมือนแบบเป็นพวกท่าไม้ตายอะไรอย่างเงี้ยนะคล้ายๆเกมอะไรนะ คันไถอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบคัดอินโจมตีอะไรเงี้ยครับผม ก็ สวยดีครับเท่ๆหน่อย ครับใกล้แล้วครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะครับผม ทิ้งห่างแล้วนะครับผม
200を通過。先頭は Mejiro McQueen。変わらない。これは強い。
เรียบร้อยนะครับผม
強いとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみです。
ก็ เนี่ยครับการแข่งขันสนามม้าก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เอามาลงให้เพื่อนๆชมครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเกมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะ
祝福の喝采。
ได้ที่1นะครับ
感謝いたします。
โชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> เทโออยู่ที่3นะครับ มันก็จะอารมณ์เหมือนดวลเดือดโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกนะเนี่ย ภาพแบบนี้ อันนี้ก็เป็น status นะครับผม แล้วก็เป็นการที่ผมใช้อัพนะครับ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆมันก็ ไม่ควรจะใช้การ์ดประมาณนี้นะ เพราะว่าของผมเนี่ยเอาการ์ดผู้ฝึกมา2เลยนะครับ คืออันนี้เล่นกับเพื่อนขำๆเขาก็บอกว่าใส่ๆมาเลย
メジロマックイーンです。
นะฮะ แล้วไปฝึกกันได้ A เฉยนะครับ พอเราผ่านรอบแรกแล้ว รอบต่อไปผมก็จะ กดข้ามนะครับ เพราะว่ามันต้องลง3รอบต่อวันนะครับสำหรับอีเวนต์ แมตช์ในตำนานนะครับ แบบดวลเดือดนะครับผม ก็จะขออนุญาตกดข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่าบรรยากาศเมื่อกี้ก็ดวลๆกันมาแล้ว
勝利をこの手に。
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราวิ่งได้ที่1แล้วเนี่ย จะมีโอกาสได้ที่1แบบ 100% นะ
祝福の喝采。
เพราะว่าบางทีก็หล่นไปอยู่อันดับที่5ที่6ก็มีนะครับ
感謝いたします。
อยู่ๆแบบแรงตก อันนี้ก็ฟุกนะครับ แต่ว่าก็เกือบแพ้เหมือนกันเนี่ย เพราะว่าเทโอเมื่อกี้อยู่อันดับที่2นะครับผม เหลืออีกรอบหนึ่งนะครับ
はい、メジロマックイーンです。
จิ๊บ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ของผมก็ หลักๆในการทำคลิปครั้งนี้นะครับ ก็ จะใช้เวลานิดนึงในการวาดรูปนะครับ ก็คือบาคุชินนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเป็น ฉากข้างหลังเนี่ยครับ ในฉากสีเขียวที่เอามาซ้อนในวิดีโอนี้นะครับ
勝利をこの手に。
ก็เกิดจากฝีมือในการวาดของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครจากในเกมนี้นะครับสำหรับบาคุชินนะครับผมก็
祝福の喝采。
ชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบ
感謝いたします。
เหมือนมองโลกในแง่บวกนะยิ้มเก่งอะไรเงี้ยหัวเราะง่าย <laughs> นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่สำหรับเกมนี้ผมก็คงไม่ได้ไกด์อะไรเยอะนะครับ เพราะตัวผมเนี่ยก็เล่นค่อนข้างมั่วเหมือนกันนะครับ ก็คือขนาดการ support เนี่ยยังใส่ผู้ช่วยมา2ใบเลยนะครับผม แต่หลักๆก็เดี๋ยวไว้จะทยอยเอามาลงให้ชมกันเล่นๆพลางๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมนี้อยู่ก็ ทักมาคุยเล่นๆได้นะครับ วันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแบร์จาก AllAboutGame ทุกเรื่องเกมลงไว้ที่นี่ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่